พบกับกูอีกแล้วกับทีเด็ดลูกกลมๆวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างเชลซีเจอกับเวสต์แฮมนัดปะทะกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 21 ธันวาคม เวลาตี 3มาดูเจ้าบ้านอย่างสิงห์บลูเชลซีแม้ช่วงนี้จะเข้าสู่โปรแกรมเตะแบบทีๆแต่บรรดานักเตะสำรองนี่สามารถทดแทนตัวจริงได้เสมอแหละเกมนี้นี่คาดว่าเก็บ3แต้มนั้นไม่น่าจะใช่งานยากสำหรับสิงห์บลู ให้กูขายหน่อย กูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90% พวกมึงอยากรวย อยากไปถูกทางก็แค่แอดมาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ มากันที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมกันบ้างการเจอกันในลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมนี้แม้สถิติแม่งจะเป็นรองอยู่ในการไปเยือนสิงห์บลูแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ยิ่งเฉพาะกีฬาฟุตบอลเนี่ยเกมนี้เนี่ยกูว่าพวกมึงต้องติดตาม เกมนี้กูว่าเชลซีชนะใสๆก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ